คุณผู้ชมครับในปี 2556 ครับอาชีพและธุรกิจที่เกี่ยวกับช่างถือว่ามาแรงครับเป็นที่ต้องการของตลาดครับไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างแอร์ช่างก่อสร้างครับเรียกว่าสารพัดช่างเลยครับตอนนี้ตลาดกำลังเป็นที่ต้องการมากครับโดยเฉพาะช่างนะครับหรือแรงงานที่มีทักษะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ดีครับแล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยครับรวมถึงเรียกว่าช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับก็เติบโตนะครับไปพร้อมๆกับการขยายตัวของรถจักรยานยนต์ในเมืองไทยครับวันนี้ผมมาที่โรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์ครับก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับของโรงเรียนสอนซ่อมรถจักรยานยนต์ครับที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับและที่สำคัญเรียนจบไม่ตกงานครับคุณผู้ชมครับทุกคนเรียนจบแล้วมีงานทำครับอาจจะไปเป็นเถ้าแก่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับหรือบางคนอาจจะไปเป็นช่างอยู่ในศูนย์ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ชั้นนำมากมายครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์สิทธาก้องกิจไพศาลครับผู้อำนวยการโรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์ครับสวัสดีอาจารย์สิทธาครับ
สวัสดีครับผม
แหมวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมโรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์นะครับก็เห็นบอกว่าผลิตนักเรียนนักศึกษานะที่เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกสู่ตลาดเยอะมากในรอบหลายปีที่ผ่านมา
ยินดีครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็โรงเรียนเปิดมาปีนี้ก็ 18 ปี
18 ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับ18 ปีเพราะฉะนั้นอย่างนักศึกษาที่จบไปตอนนี้ก็ ประกอบอาชีพก็คงจะอยู่ทั่วประเทศ
อยู่ทั่วประเทศเลย
ครับอยู่ทั่วประเทศ
เห็นบอกว่าบางคนเป็นเถ้าแก่เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับ
โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยเยอะเลย
ใช่ครับใช่
ฮะ
คือลักษณะของนักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมาทำงาน
ครับ
พอทำงานเสร็จพอระยะหนึ่งอยากจะกลับไป
อ๋อ ครับ
ต่างจังหวัดกลับบ้าน
กลับบ้านกลับภูมิลำเนาบ้านเกิด
กลับภูมิใช่ใช่ใช่อยากไปอยู่กับพ่อกับแม่
ครับ
อยู่กับสวนอยู่กับนาของตัวเองก็หาอาชีพ
อ๋อ ครับ
ทีนี้อาชีพที่ง่ายที่สุดแล้วว่าทุกที่
ครับ
ในประเทศไทยต้องมีก็มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
อยู่บนเขาก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์
ใช่ทุกคนใช้มอเตอร์ไซค์เยอะมาก
เพราะฉะนั้นอาชีพตรงนี้ก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ในการที่จะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตามหมู่บ้านตามชนบทตามตำบลตามอำเภอแม้แต่หมู่บ้านเล็กๆก็จะใช้มอเตอร์ไซค์เป็น
ครับ ใช่
พาหนะหลัก
ครับ
มันมีความสะดวกความคล่องตัวเพราะฉะนั้นการที่ว่าเขาจะไปซ่อมบำรุงกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
ซึ่งอาจจะรายได้อาจจะไม่ได้สูงแต่เขาก็จะมีความสุขละ
ครับ
ได้อยู่กับพ่อได้อยู่กับแม่ค่าครองชีพก็ใช่ได้อยู่แล้วก็ในเรื่องของค่าครองชีพต่างจังหวัดก็ไม่สูง
อยู่กับครอบครัว ครับ ก็ไม่สูงก็นักเรียนที่นี่เห็นบอกว่าเริ่มมาจากหนุ่มโรงงานนี่แหละมาจากต่างจังหวัด
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็ทำงานกันอาจจะเรียกว่าจันทร์เสาร์มีเวลาวันอาทิตย์เนี่ยหยุดงาน
ครับส่วนใหญ่ ครับ ใช่
ก็อยากมาเรียนวิชาชีพซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับผม
เพื่อเป็นความรู้
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับนี่ฮะ
ใช่ครับ ช่วงหลังๆนี่ก็จะมีทายาทธุรกิจเข้ามาก็จะมาเรียนเพื่อที่จะไป
ครับ
เปิดร้านเปิดร้านในลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าอาจจะไม่ต้องใช้ทักษะละคือเปิดร้านเพื่อที่จะเป็นเถ้าแก่
อ๋อ ครับ อ๋อเตรียมเป็นเถ้าแก่
อย่างเช่น ใช่แต่ว่าเขาต้องการที่จะมีความรู้พื้นฐานทั้งหมด
ครับ
เพื่อที่จะสามารถไปดูแลลูกน้องได้
อาจจะไม่ใช่แค่เป็นช่าง
ต้องมาต้องซ่อม
ไม่ซ่อมอย่างเดียวละ เก่งเรื่องการบริหารจัดการใช่ไหมครับเรื่องการตลาดเรื่องคน
ใช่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  ใช่ ใช่
นะฮะทุกๆเรื่องให้ครบมิติของการทำธุรกิจ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ซึ่งโรงเรียนเราก็สอนให้ความรู้
ครับก็ส่วนใหญ่ก็มาเรียนแล้วก็ไปสืบทอดธุรกิจของพ่อแม่
มี โรงเรียนเองก็ต้องให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องของหลักสูตรต่างๆเครื่องยนต์กลไกต่างๆเรียกว่ารองรับมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อ
ครับ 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 ครับใช่
ซึ่งโรงเรียนเราก็สอนทั้งหมดเลย
ใช่
ครับ
เราจะสอนเป็นระบบเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเรียนรู้ระบบคุณไม่ต้องไปจำรุ่นละคุณสามารถที่จะรู้ว่าอ๋อรถรุ่นนี้เป็น4จังหวะ4จังหวะ
ครับ ครับ
ขับเคลื่อนด้วยอะไรขับเคลื่อนด้วยสายพาน
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมองรถจักรยานยนต์หนึ่งคันคุณจะมองมันเป็นระบบอย่างอันเนี้ยเป็นเครื่องยนต์4จังหวะ
ครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เป็นเครื่องยนต์ 4จังหวะ
ครับ
ขับเคลื่อนด้วยสายพานไม่ต้องมีเกียร์แบบพวกนี้ละ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
อย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนักศึกษาเราเวลาเราออกมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเขาก็จะมีระบบแค่นี้4 จังหวะขับเคลื่อนด้วยสายพาน4จังหวะขับเคลื่อนด้วยสายพานจ่ายเชื้อเพลิงโดยคาร์บูเรเตอร์หรือระบบหัวฉีด
ครับ อ๋อ ครับ อื
เพราะฉะนั้นโรงเรียนจะสอนเป็นระบบระบบระบบ
ม ครับ
การที่ว่าคุณจะไป apply ใช้ในอนาคตรถรุ่นต่อไปถัดไปใน
ใช
อนาคตที่ออกมาก็สามารถที่จะเข้าใจได้ง่าย
่ ครับ นี่ฮะที่เห็นอยู่ก็เป็นโมเดลเครื่อง <laughs> สารพัดรุ่นละเพราะว่า 18 ปีฮะคุณผู้ชมครับผลิตลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากต้องเรียนรู้เรื่องของเนี่ยฮะเทคโนโลยีนะฮะใหม่ๆเนี่ยเยอะมากอ่ะถามถึงหลักสูตรที่โรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์เปิดสอนอยู่ตอนนี้เรามีกี่หลักสูตรยังไงครับ
ครับผม จะมีแค่2รอบ
2 รอบนะฮะ
ครับผมตอนนี้จะมีรอบวันอาทิตย์รอบวันอาทิตย์ครับผมกับเป็นรอบปกติ
ครับ รอบวันอาทิตย์ อ๋อวันอาทิตย์ก็เหมาะสำหรับเรียกว่าหนุ่มโรงงานใช่ไหมฮะหนุ่มออฟฟิศที่ทำงานอยู่แล้ว
ครับ คนที่มีงานทำอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งเป้าหมายในอนาคตว่าอยากจะไปเปิดร้านเล็กๆที่บ้าน
นะฮะ ครับ
อย่างเงี้ยอันนี้เขาก็จะมาเรียนเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อ
หลักสูตร4เดือนเรียน
หลักสูตร4 เดือนนะครับทุกวันอาทิตย์
ครับเรียนเฉพาะวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ครับ
นะครับอีกหลักสูตรหนึ่ง
อีกหลักสูตรเป็นรอบปกติ
รอบปกติสอนยังไงฮะวันไหน
อันนี้คือสำหรับคนที่มีเป้าหมายชัดเจน
ครับ
เรียน1เดือนเรียนทุกวัน
เรียน 1 เดือนเลย
1เดือน
ครับเข้มข้นเลย
1เดือนเท่านั้น เข้มข้นเลย รับ 6คนต่อรุ่น
อ๋อ 6 คนเท่านั้นเองต่อรุ่นนะเอาแบบเข้มข้นเลย
ต่อรุ่น ครับ
อันเนี้ยเป้าหมายชัดเจน
เป้าหมายชัดเจนคือคุณต้องการเปิดร้านหรือคุณต้องการทำงาน
ครับ ทำงานก็คือเป็นช่างอยู่ในศูนย์
ใช่ ใช่
รถจักรยานยนต์ชั้นนำ
ใช่ครับหลังจากจบเราก็จะส่งเข้าศูนย์
เนะฮะ ก็เห็นบอกว่าเรียนจบแล้วมีคนอุ้มไปเลยคุณผู้ชมครับ <laughs> เห็นว่าอาชีพนี้ไม่ตกงานนะอาจารย์
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ
รับประกันครับ
เรียนจบก็มีงานทำกันทุกคนเพราะว่าช่างที่ผลิตอยู่เนี่ยไม่พอกับความต้องการของตลาด
ใช่ฮะรับประกัน ไม่พอครับไม่พอครับ ไม่พอตอนนี้ยังขาดเยอะ
อ๋อ คนหลายคนบอกว่าตกงานว่างงานอยู่เนี่ยนะอยากให้มาแหมเรียนรู้อาชีพช่าง
ครับก็อย่างในลักษณะของการที่ว่าคุณจะมองอาชีพถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจทางด้านนี้แล้วเห็นความเป็นไปได้
ครับ อืม ครับ
ของอนาคตหรือว่าของอาชีพตรงนี้เนี่ย
อืม
ถ้าคุณแค่ก้าวเข้ามาเรียนเนี่ยโอกาสที่คุณจะตกงานเนี่ยมันแทบจะเหลือเป็นศูนย์นะ
ครับ อืม
มันแทบจะเหลือเป็นศูนย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเรียนรอบปกติอย่างเงี้ยอย่างรุ่นที่ทำอยู่ข้างหลังเนี่ยพวกนี้นี่ก็คือ
ที่กำลังเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ศูนย์ เขาจองหมดแล้ว
อ๋อจองตัวแล้วนะเนี่ย
จองตั้งแต่ตอนเรียน
นะครับติดป้ายจองแล้วนะ
ครับ
<laughs> จองตั้งแต่เข้าเรียนแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับ
ก็ยังมีขอเข้ามาเรื่อยๆขอเข้ามาเรื่อยๆก็เป็นตามตัวแทนจำหน่ายของ
อ๋อทุกวันที่ส่งไปที่ไหนบ้างครับ
Yamaha Honda หรือว่าร้าน sub dealer ร้านทำรถมือสองก็จะมีเยอะฮะจะมีเยอะจะมีหลากหลาย
อ๋อ ครับ อืม ครับผมซึ่งต้องการช่างอยู่แล้วเป็นช่างที่ไว้บริการลูกค้าก็มี2หลักสูตรใช่ไหมอ้าวราคายังไงฮะค่าเรียน
ครับ ครับ อย่าง ในรอบปกติเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรรวมเสื้อรวมคู่มือทั้งหมดก็
ครับ ครับ ฮะ
18,000 บาท
18,000 บาทนะฮะอันนี้ภาคปกตินะ
ครับผม 18,000 ภาคปกติ
ครับ1 เดือนเข้มข้นนะฮะแล้ววันเฉพาะวันอาทิตย์
ครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็
ครับ
9,500 บาท
9,500 บาท
สามารถแบ่งชำระได้4 งวด
อ๋อชำระได้4 งวด
ครับสามารถแบ่ง
เรียน4 เดือนนี้ก็ชำระเป็นงวดๆไป
ครับ
อ๋อ
ถ้าชำระครั้งเดียวเนี่ย
9,500
9,500 แล้วหลังจากจบถ้าคุณยัง
ครับ
ไม่ชำนาญ
ครับ
หรือว่าอยากจะเรียนเพิ่มเติมอันนี้รอบวันอาทิตย์เรียนเราให้กลับมาเรียนทบทวนฟรี
ครับ เลยฮะ
คุณเอาแค่หลักสูตร4 เดือน4 เดือนคุณจ่าย 9,500 เดือนที่5คุณต้องการเข้ามาเรียน
ครับ อืม
คุณจ่ายแค่100 เดียว
ครับนี่ฮะแล้วที่สำคัญการันตีว่าเรียนจบแล้วมีงานทำแน่นอน
ครับผม
ก็แน่นอนคุณผู้ชมครับน่าสนใจอาชีพนี้นะฮะเนี่ยเด็กๆก็มาเรียนกันนะฮะลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะเลยเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปดู วิธีการสอนอีกหลักสูตรหนึ่ง
ครับเป็น
ทำ
งานบริการ
งานบริการ
ก็คือสิ่งที่คุณจะสมัครเรียนไม่ว่ารอบวันอาทิตย์หรือรอบปกติเนี่ย
ครับ
คุณได้เรียนทั้งหมดอยู่แล้วรวมถึงระบบหัวฉีดด้วยคุณก็ได้เรียนอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราสอนเนี่ยก็คือเราสอนเนี่ยเราให้คุณทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเรียนหลักสูตรอะไร
อืม
แต่เพียงแต่ว่าความเข้มข้นอาจจะแตกต่างกับวัตถุประสงค์ของคุณแค่นั้นเอง
ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับก็หลากหลายนะฮะตามวัตถุประสงค์ความต้องการครับความรู้มีให้พร้อมอยู่แล้วที่กิจไพศาลจักรยานยนต์เดี๋ยวไปดูทางด้านล่างนะนักศึกษาก็เขาจะเรียนหลักสูตรนะการดูแลรถซ่อมบำรุงกัน
ได้ครับเดี๋ยวลงไปดู ครับผม ครับ
มาจุดนี้อาจารย์ก็ดูน้องๆนักศึกษากำลังเรียนอยู่นะฮะจุดนี้สอนเรื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นลักษณะของงานบริการก็คืองานบำรุงรักษา
อ๋อ ครับ
ก็เป็นลักษณะว่าไม่ว่าจะรถใหม่รถเก่า
ครับ
อันนี้เป็นงานพื้นฐานที่ช่างจะต้องทำได้
อ๋อ ครับ
อย่างเช่นยางเปลี่ยนยางนอก
ปะยางเปลี่ยนยางใช่ไหมฮะ
ปะยาง ปะยางเปลี่ยนยาง
ครับ
แม้แต่กระทั่งการที่จะต้องสานซี่ลวด
โอ้เหรอฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นบางครั้งเนี่ยเวลารถซื้อมาใหม่
ครับ อืม
ต้องการเปลี่ยนขอบให้สีมันส่วยอย่างเงี้ย
ใช <laughs> ใช่
เราก็ต้องมีการบริการให้เขานะครับ
ครับทางด้านนี้ล่ะทำอะไรอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นพื้นฐานเลยฮะการบำรุงรักษาตามระยะก็จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวิธีการเปลี่ยนถ่ายอันนี้ก็จะเป็นงานหลัก
อ๋อ ครับ นี่ได้ตั้งทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
ๆครับ
รุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่
ใช่
ใช่ไหมครับก็ได้หมดเลย
ใช่ครับผม ใช่เพราะว่าพวกนี้เขาจะเป็นลักษณะของ
นะฮะ
โครงสร้างภายนอกนะครับโครงสร้างภายนอกมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายในแต่ละรุ่นที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนเข้าไปครั้งหนึ่งเขาก็สามารถที่จะไปบริการรถในอนาคตที่จะออกมาใหม่ๆก็ได้
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ ใช่รุ่นใหม่ๆที่จะออกมานะครับช่างก็จะเรียนรู้กันตลอดเวลานะครับโรงเรียนก็จะสอนหลักสูตรใหม่ๆ
ครับผม ใช่ ใช่
ให้ความรู้เรียกว่าไม่ต้องมีประสบการณ์ไม่มีความรู้
ครับ ครับ
เข้ามาเรียนก็สามารถเป็นช่างได้เหมือนกัน
ได้ครับได้ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะเพราะว่าเรียนจบไปแล้วก็เนี่ยฮะมีอาชีพไม่ตกงาน
ครับ
นะฮะไม่ตกงานไม่จนแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าทุกคนมีรายได้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมกับท่านอาจารย์สิทธาไปแล้วเราจะไปดูลูกศิษย์ลูกหาของโรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์นะ
ครับ
ตอนนี้ผมกับอาจารย์สิทธาครับอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ซอยเฉลิมพระเกียรติ 46 แถวสวนหลวงนะอาจารย์
ครับผม
นะครับอยู่นี่เลยครับหน้าร้านธนพลไซเคิลเป็นร้านใหญ่ทีเดียวขายดีลูกค้าเยอะเลย
ครับผม
ที่นี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาของโรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์ที่เรียนจบก็มาเป็นช่างที่นี่เลย
ครับผม
นะฮะอย่างที่บอกนะครับเรียนจบไม่มีตกงานก็ส่งให้กับเรียกว่า
ผมช่างเลย ทั้งฮอนด้าใช่ทั้งฮอนด้าทั้งยามาฮ่า
ศูนย์มอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ ครับ
ส่งหมดนะครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับลูกศิษย์ลูกหากิจไพศาลเขาเป็นช่างที่นี่ฮะ ที่เห็นยืนอยู่คุณผู้ชมครับ3คนเนี่ยนะฮะก็วันนั้นเป็นนักศึกษานะครับของโรงเรียนกิจไพศาลจักรยานยนต์วันนี้กลายเป็นช่างประจำศูนย์ซ่อมมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่ครับผม
นะครับมีใครบ้างอาจารย์แนะนำหน่อยลูกศิษย์
อันนี้บอ
บอลนะฮะน้องบอลสวัสดีครับน้องบอลครับ
ลนี่ <laughs> อันนี้เชนครับ
คุณเชนสวัสดีครับ
อันนี้พร
พรสวัสดีครับ3คนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของกิจไพศาลเห็นบอกคนนี้เป็นลูกศิษย์มัน
ครับ
เรียนจบมานานมากเลย
ครับ
ใช่ไหมครับกี่ปีละ
ครับผมก็เกือบ10 ปีละ
เกือบ10 ปีแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เป็นหัวหน้าช่างไปแล้ว
ครับตอนนี้เป็นหัวหน้าช่างไปละ
ครับผมนี่ฮะก็ประสบการณ์10 ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับผมกระซิบถามรายได้ก็หมื่นขึ้นแล้วครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็บอล
ครับผม
นะครับบอลเรียนปีไหนนะ
ปี55ครับ
ปี55ปีที่แล้วเหรอครับอ๋อเรียนจบก็มาทำงานที่นี่เลย
จบ ครับผม ครับได้ที่นี่เลยครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงสนใจอยากจะเรียนหลักสูตรช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพราะอะไร
คือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยไม่รู้เรื่องมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ
แต่ว่าชอบรถชอบรถแต่งสวยๆงามๆ
อืม ครับ
ครับแล้วทีนี้คือไม่มีความรู้เราอยากจะ มาเรียนรู้ตรงนี้ครับอ่านหนังสือนิตยสารมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อ
ครับไปเห็นโรงเรียน
เห็นว่าเปิดรับสมัครนะนักเรียนช่างอยู่
ครับ ก็เลยสนใจ ทีแรกก็อยู่ใกล้บ้านด้วยแหละแต่คือไม่กล้าเข้าไปสอบถาม
ครับ
ครับก็เลยเข้าไปที่เว็บก่อนเข้าไปดูในเว็บก่อนไป
<laughs> เหรอฮะ
search ดูก่อนครับแล้วถึงค่อยโทรเข้ามาคุยกับอาจารย์
ครับ อืม เรียนแล้วก็มีความรู้อย่างน้อยก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์ตัวเองได้
ครับ
ใช่ไหมครับไม่ต้องไปเสียเงินเสียค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไก
ครับ
ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เรื่องทั้งเรื่องระบบหัวฉีดด้วยครับที่โรงเรียนครับผม
อ๋อ ครับนะที่สำคัญคุณผู้ชมครับเป็นอาชีพได้จริงๆครับพอเรียนจบมีงานทำ <laughs> นะครับมาทำงานที่นี่กี่เดือนละ
ได้เกือบ6 เดือนแล้วครับ
เกือบ6 เดือนนะครับผมกระซิบถามรายได้ก็ 9,000 กว่าบาทน่าสนใจนะฮะมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะอาจารย์เพราะว่าถือว่าเป็นช่างที่มีฝีมือมีทักษะ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นการเบิกทางอาชีพของเขา
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างบอลอย่างพรเชนอย่างเงี้ย
ครับ
อนาคตเขาเราไม่ต้องห่วงละ
ใช
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะตกงานก็ไม่แทบจะไม่มีศูนย์
่ ครับ ศูนย์นะคุณผู้ชมครับ
นะ 0%
นี่ประสบการณ์6 เดือนนี่ประสบการณ์โอ้โหเกือบ 10 ปีรายได้ก็มากขึ้น
เกือบ 10 ปี อันนี้เกือบปี
อันนี้เกือบปีใช่ไหมครับ
ปีกว่า
ปีกว่านะฮะเนี่ยฮะก็เมื่ออยู่นานๆนะฮะพัฒนาฝีมือพัฒนาทักษะก็เก่งขึ้นนะครับเป็นช่างฝีมือรายได้ก็มากขึ้นเป็นหัวหน้าช่างเหมือนคุณเชนเนี่ยก็นี่แหละฮะเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับอาชีพของการเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับเป็นอาชีพที่กำลังได้รับความนิยมเติบโตครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดไม่ตกงานแน่นอนนะครับไม่เลือกงานก็ไม่จนครับนะโดยเฉพาะการเป็นช่างนะอย่างนะ
ใช่ ครับ ครับ ครับผม
อนาคตยังสดใสอยู่ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็ตัวเทคโนโลยีมันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆพาหนะยานพาหนะมอเตอร์ไซค์มันก็เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
นะครับ
ท่านใดสนใจนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับอาจจะเรียนเรียกว่าวันอาทิตย์ก็ได้
ครับผม
นะครับหรือว่ารอบปกติก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ขอบคุณอาจารย์สิทธานะครับขอบคุณน้องๆที่ร่วมรายการขอบคุณครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคร บขอบคุณ